วันนี้นายกรัฐมนตรีครับนี่ฮะก็ได้นำอัฐิของทหารกล้าทั้งหมด 42 นาย ไปบรรจุไว้ที่ห้องจารึกที่นี่นะครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นการรำลึกถึงความกล้าหาญของทหารทุกนายที่สละชีพเพื่อชาติของเรานะครับที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็จัดกิจกรรมเนื่องในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ 2569 เพื่อสดุดีและเชิดชูเกียรติทหารกล้าผู้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติในทุกสมรภูมินะครับวันนี้คุณอนุทินนะครับก็เป็นประธานบรรจุอัฐิที่ห้องจารึกชื่อนี่แหละครับก็จะเห็นว่าตั้งพิธีมีตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับตอน 9 โมงเช้าเป็นพิธีบรรจุอัฐิทหารที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน 42 นาย ซึ่งงานในวันนี้นะครับก็เป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนะครับที่พระองค์มีต่อองค์การทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกรวมทั้งรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึกครับที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตรักษาเอกราชและก็อธิปไตยของชาติไทยนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมก็คือเดินขบวนพาเหรดของทหารผ่านศึกนำโดยผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเดินขบวนพาเหรดนี่แหละครับมีขบวนพาเหรดกว่า 3,000 นายมีขบวนสงครามโลกครั้งที่ 1 ขบวนสงครามอินโดจีนรวมทั้งมีพิธีวางพวงมาลานะครับในขณะเดียวกันครับช่วงเย็นของวันนี้จะมีการจัดงานเกียรติยศทหารกล้าที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วยโดยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็เชิญชวนประชาชนร่วมรำลึกถึงเหล่าวีรชนและแสดงพลังแห่งความกตัญญูต่อผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินด้วยเห็นบอกว่าช่วงเช้านะครับท่านนายกเองก็ได้ตอบคำถามสื่อเนื่องในวันทหารผ่านศึกสถานการณ์ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างหลายคนเป็นห่วงท่านบอกว่าตอนนี้อยู่ในระดับที่สงบตอนนี้ควบคุมสถานการณ์ได้ยังไม่มีสัญญาณใดๆที่จะบ่งบอกว่ามันจะเกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับก็ ตอนนี้ไว้วางใจแต่ว่าเราเองก็ไม่ได้ประมาทเลยแม้แต่น้อยฟังเสียงนายกพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะครับ
สัญญาณใดๆที่จะบอกว่ามันจะเกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์ ก็ ต้องขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยได้มีความมั่นใจแล้วก็วางใจว่ากองทัพของเรา แล้วก็รัฐบาลเนี่ย ก็ได้ดำเนินการทุกอย่าง เราไม่ได้ประมาทเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆแต่ว่าการ ควบคุมพื้นที่แล้วก็การเฝ้าระวังชายแดนก็ยัง เป็นไปด้วยความเข้มงวด เข้มแข็ง แล้วก็มีประสิทธิภาพ